และนี่คือเหตุการณ์และสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ยังไม่เลิกการทิ้งละหมาด ในดุนยา 6 อย่าง ขณะใกล้ตาย 3 อย่าง ในหลุมฝังศพ 3 อย่าง และในวันกิยามะฮ์ 3 อย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในดุนยาข้อที่ 1 หากยังไม่เลิกทิ้งละหมาด อายุที่ได้รับมาจะไร้สิริมงคล ข้อที่ 2 ใบหน้าจะหม่นหมองไร้รัศมี ข้อที่ 3 ความดีทุกชนิดที่ทำจะไม่ได้รับผลบุญตอบแทน ข้อที่ 4 ดุอาจะไม่ถูกตอบรับ ข้อที่ 5 ดุอาที่ผู้อื่นขอให้จะไม่ครอบคลุมถึงเขา ข้อที่ 6 ทุกสรรพสิ่งในดุนยาจะโกรธแค้นเขาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ก้อนหิน ดินทราย ประการที่ 2 ขณะใกล้ตาย 3 อย่าง ข้อที่ 1 หากยังไม่เลิกทิ้งละหมาด จะเสียชีวิตอย่างต่ำต้อยที่สุด ข้อที่ 2 จะเสียชีวิตอย่างหิวโหยยิ่งนัก ข้อที่ 3 จะเสียชีวิตอย่างกระหายน้ำสุดขีด ประการที่ 3 ในหลุมฝังศพ 3 อย่าง ข้อที่ 1 หากยังไม่เลิกทิ้งละหมาด หลุมฝังศพจะบีบรัดร่างกายของเขาจนกระดูกซี่โครงซ้อนทับกัน ข้อที่ 2 หลุมศพจะถูกจุดให้เป็นกองเพลิง แล้วเขาจะถูกนำไปย่างพลิกไปพลิกมาตลอดเวลา ข้อที่ 3 จะมีงูขนาดใหญ่รูปร่างน่าหวาดกลัวที่สุด เข้ามาฉกกัดเขาตั้งแต่ซุโบฮ์จนถึงซุฮรี จนถึงอัสรี จนถึงมักริบ จนถึงอิชา และจนถึงซุโบฮ์อีกครั้ง ประการที่ 4 ประการสุดท้ายในวันกิยามะฮ์ 3 อย่าง ข้อที่ 1 หากยังไม่เลิกทิ้งละหมาด เขาจะถูกจับคว่ำหน้าลากไปสู่นรกอันร้อนแรง ข้อที่ 2 อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองมาที่เขาอย่างโกรธกริ้ว ข้อที่ 3 เขาจะถูกสอบสวนอย่างหนักหน่วง และจะถูกตัดสินให้ไปสู่ขุมนรก ขอให้คลิปนี้เป็นการตักเตือนตัวผมและพี่น้องทุกๆท่านที่กำลังปรับตัว ที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก่อนจะสายไป ก่อนที่วิญญาณจะถึงลูกกระเดือก โอ้ยาอัลลอฮ์ โปรดให้เราและคนในครอบครัวเป็นผู้ดำรงการละหมาดอย่างที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัยด้วยเถิด อามีน